สวัสดีครับนะ วันนี้จะพามาพบกับนะ ไอเทมลับนะครับไอเทมลับที่ผมทำไว้นะอันนี้ ไม่ได้ทำคลิปตั้งแต่แรกนะครับไม่ได้ทำคลิปตั้งแต่แรกก็ ไม่ได้หวังผลนะครับไม่ได้หวังผล อะไรมากนะครับอันนี้เป็นแค่การทดลองนะแต่พอมันผลมันออกมานะ แบบนี้นะก็อยากจะทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับไอเทมลับที่ผมทำไว้นะครับอันนี้ผมทำทิ้งไว้ประมาณ เดือนหนึ่งนะครับ30น่าจะกว่าๆนะครับน่าจะ30กว่าวันเนี่ยเดือนกว่าๆนะครับถึงจะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นแบบนี้ นะครับ อันนี้ก็คือนะ นี่ฮะ <coughs> อันนี้ก็คือ เมล็ด กล้วยด่างนะครับนี่ที่ผม เพาะไว้นะครับ นะ นี่ นะ หนึ่งเมล็ดนะครับที่งอกแน่ๆแล้วนะครับ ที่เหลือยังไม่แน่ใจนะครับมีบางเม็ด เป็นลาไปแล้ว นะครับบางเม็ดเป็นลาไปแล้วบางเม็ดเนี่ย2เม็ดนี้นะครับ2เม็ดนี้นะเม็ดนี้ กับเม็ดนี้ยังไม่แน่ใจเพราะว่าเริ่มจะมี ตุ่มยื่นออกมาแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่แน่ใจว่า เขาจะออกมาเป็นต้นหรือเปล่านะอันนี้ต้องมาลุ้นกันนะครับ ส่วนตรงนี้ออกมาเป็นต้นแน่นอนนะครับแต่จะด่างหรือไม่ด่างอันนี้ไม่รู้ นะอันนี้ไม่แน่ใจ นะเดี๋ยวผมจะย้ายเจ้า เมล็ดที่งอกแล้วเนี่ยนะฮะ ไปเพาะชำนะครับไปเพาะชำ นะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะ ตอนแรกก็ไม่คิดนะครับไม่คิดว่าเขาจะออกมานะก็คือไม่ได้หวังผลแล้วเพราะว่าดูแล้วนานมากนะครับ10วันก็แล้ว20วันก็แล้วเนี่ย ดูแล้วไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลย ก็เลยถอดใจไปนิดหน่อยนะครับถอดใจไปนิดหน่อย ก็เลยทิ้งไว้นะใส่แบบนี้ไว้แล้วก็ลืมนะครับลืมเลยแล้วก็เมื่อเช้านี้ก็เอ๊ะลองเปิดดูซิเป็นยังไงบ้างนะก็ปรากฏว่า1เมล็ดสำเร็จนะครับ1เมล็ดนี่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับ นะอันนี้เดี๋ยวเราลองไปเพาะดูว่า ต้นเขาจะขึ้นมาเป็นด่างหรือไม่ด่างยังไงนะครับอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งอย่างน้อย ก็ประสบความสำเร็จในการเพาะ กล้วย ด่างนะครับนะ ส่วนวิธีการเพาะนะขั้นตอนทำอย่างไรนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะทำคลิป แยกอีกทีหนึ่งให้ดูนะครับว่า ผมใช้วิธีไหนในการเพาะถึงได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ นะ แต่ถ้าเพื่อนๆมีวิธีไหนที่ใช้อยู่แล้วได้ผลนะครับ ก็สามารถที่จะบอกกันได้นะครับ นะบอกกันนะว่าใช้วิธีไหน ดีนะครับ นะอย่างผมเนี่ย ผมก็ใช้แบบวิธีที่ดูจากช่อง YouTube ช่องอื่นๆเขาที่เขาทำที่เขาว่าได้สำเร็จนะก็ทำตามนั้นนะก็ได้ออกมาเป็นแบบนี้ นะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิป หน้าเนี่ยจะมีการอัปเดตอีกทีหนึ่งว่า ต้นนี้จะเป็นอย่างไรแล้วก็ ส่วนวิธีการเนี่ยเดี๋ยวผมขอทดลองให้แน่ใจก่อนให้ชัวร์ก่อน แล้วก็จะมาแนะนำเพื่อนๆอีกทีนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะเผื่อผมมีคลิปมาอัพ ให้เพื่อนๆได้ดูนะเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ